ไม่ทำตอนนี้เราจะทำตอนไหนคะ คือได้ทั้งความสวยแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของสุขภาพด้วย เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกตัดสินใจถูกมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่บิ๋มอยู่ที่ Apex Surgery Hospital ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นไงคะ ตาสองชั้น นี่คือ หนึ่ง เดือน แต่งหน้าอะไรแบบปกติสบาย ๆ เลยค่ะ คนทักเยอะมาก สมมติเราลงรูปใน Instagram อย่างเงี้ย ทุกคนจะทักว่าไปทำอะไรมา เขาสงสัย เพราะว่ามันมีความสดชื่นที่เห็นได้ชัด แล้วก็หน้าเราก็ดูแบบเด็กลงจริง ๆ แล้วก็ดูสดใส อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ต้องการ เรารู้สึกมันมั่นใจมันแบบถ่ายภาพหรือว่าการพบปะคนหรือแม้กระทั่งสอนหนังสืออย่างเงี้ยผู้ปกครองเคยทักครูบิ๋มพักก่อนไหม <laughs> ครูไม่ได้เหนื่อยคุณแม่หน้ามันเหนื่อย แต่ตอนนี้คือทุกคนทักว่าแบบดูสดใสก็เลยถูกใจมาก คิดได้เมื่อไหร่ทำตอนนั้นเลยค่ะ อายุจริงๆไม่สำคัญนะคะ การทำให้ตัวเองดูดีเนี่ยมันดีจากข้างในแล้วมันก็ส่งผลต่อข้างนอก ลองค่อยๆคิดนะคะ แล้วว่าเราอยากจะดูดีในด้านไหนหน้านี่คือด่านแรกที่เราจะเจอผู้คนเลยค่ะ ทำตาสองชั้น แก้หนังตาตกต้องที่ Apex เลยค่ะ